สวัสดีครับนี่ลุงดำ วันนี้ลุงดำก็มาตามคันคลอง มาดูนกมาดูหนู นะครับ และสิ่งสำคัญก็ดูมะฟิดว่าแก่หรือยัง นะครับเพื่อจะเอาไอ้ไอ้ที่ ลูกมะฟิดนี่มา มาไว้ไปเพาะปลูกนะครับแต่ลูกมะฟิดนี่ก็ นี่ หล่นตามคลองน้ำเต็มเลยครับแต่ไม่รู้ว่า จะเอาเม็ดมาเพาะนี่ไม่รู้ว่าเกิดหรือเปล่านะครับนี่ นี่ ลูกมะฟิดนะครับนี่ นะครับ นี่อยู่ด้านบนนี่ ทีนี้ก็หล่นตามคลองน้ำ ไม่รู้ลูกไหนที่มันใช้ได้มะฟิดหรือมักสัง อันนี้เขาเรียกมะฟิดนะครับ นี่ เจอเม็ดมันเลย นี่ลูกมันอยู่นี่ครับนี่ แต่เบาแล้ว ถ้าถ้าเป็นลูกใสๆอย่างนี้ก็ดี นะครับ มันมันเขาเรียกว่า มันแก่แก่มากๆแล้ว เม็ดมันจะตายนะครับ แต่ถ้าในตกใหม่ๆเราเก็บไปก็พอได้ อันนี้มันก็แก่แล้วนี่แข็ง นะครับนี่ แต่ไม่รู้ว่า ด้านในโอ้ นี่ลูกเขาเลยครับนี่ ต้นมะฟินนี่ก็มีประโยชน์ทางด้านในที่เราเอาไป ต่อพวก ต่อพวกต้น มะนาวเอ้ย มะนาว มะกรูด นะครับนี่ เอาไปต่อแล้วเพื่อขยายส้มโอเอ้ยนะตระกูลเอาไปเป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เป็นตอนะครับเป็นตอเป็นตอหลัก มานี่ลุงดำเจออย่างหนึ่งก็คือมะระขี้นก ตามป่าเขานี่ นี่เห็นไหมมะระขี้นก มาดูหนึ่งได้หนึ่งเห็นไหมครับนี่ เที่ยวป่าเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็มี เรียกว่าจิตใจเบิกบาน บางคนเครียดๆจากการทำงานเสร็จแล้วนะ ลุงดำเคยพูดทุกที มาเที่ยวตามป่าตามเขามันก็มีอะไรดีๆเยอะนะครับ อย่างนี้นะว่าวันนี้ก็ได้ มะระขี้นกพันธุ์แท้นะ นะครับทำไมเขาเรียกมะระขี้นกเขาบอกว่ามนกจะมากินผลสุกของพวกมะระนี่นะ กินไปเสร็จแล้วเขาก็ไปขี้ไว้ นะครับ ไปขี้และมะระ แพร่กระจายไปเยอะ นะ แพร่กระจายเยอะ พอแพร่กระจายเยอะเขาเรียกโอ้นกมันมาปลูกในวานะครับ โดยมันขี้นะครับ ก็เลยว่ามะระขี้นก นะครับ นี่ มะระขี้นกนะครับ นี่ลูกเบลอเลยเห็นไหม โอ้โหลูกใหญ่สมบูรณ์นะครับพร้อมติดของน้ำถ้ามะระเขาเท่าที่เราไปเก็บครั้งก่อน ลูกจะเล็กหน่อยนี่เพราะไม่มีน้ำ เขาเรียกว่าขึ้นตามมีตามเกิดนะ เกิดยังไงขึ้นอย่างนั้นนะครับ ขึ้นนู้นไปถึงนู้นแหละครับนี่ เออ มาดามะระขี้นกก็ได้แล้ว นะครับ ที่ลุงดำจะให้ดูจริงๆก็ดูตรงนี้ นี่ มาดูบวบบวบป่า แต่บวบป่านี่มันจะกินได้หรือกินไม่ได้ก็ไม่รู้ นะครับ กินได้หรือกินไม่ได้ก็มาดูกัน แต่มันเป็นบวบป่า นะ ขึ้นตามป่า นะครับ นี่ ขึ้นตามป่าลูกมันก็สวยงาม นะ นี่ โอ้โหขึ้นตามคลองน้ำอย่างนี้นะ ส่วนมะฟิตก็โอ้โห เดินไม่ดีก็ล้มแล้วกันเนี่ย เออ ไปคลองน้ำก็ไหล ต้นรักก็เกิด เที่ยวตามคลองน้ำเย็นๆอากาศเย็นๆอย่างนี้นะ นะครับบางทีก็ได้อะไรดีๆดู ดูอะไรดีๆไป นะครับมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาดู เก็บมะระขี้นกแล้วก็ถุงใส่ เพื่อไว้ทำพันธุ์ต่อไป ของน้ำเย็นเย็น อากาศเย็นๆช่วงเวลา ได้มะระขี้นกในถุงแล้ว ที่วันนี้จะให้มาดูคือบวบป่า บวบป่าคือขึ้นตามธรรมชาติหรือนกหนูพามาก็ไม่รู้นะ นี่ลูกมันจะเล็กๆนะครับนี่ ตัวนี้แก่หรือยังไม่รู้นะครับ นี่ นี่บวบป่า นี่เห็นไหมบวบ ที่เรามาเห็นอย่างนี้ก็คือลักษณะว่า มันกินได้ไหม แต่ผมว่าน่าจะกินได้ นะครับนี่มาเดินใส่ถุงก่อน นี่เห็นบัวป่าไหมครับนี่ ลูกเล็กๆเต็มเลยเห็นไหมสังเกตดูดีๆนี่ลูกเล็กๆนี่เห็นไหม นี่บัวป่านี่ นี่ นี่ เป็นพวงเลยนี่ นะ ไม่รู้จะกินได้เปล่า ลูกแก่ก็มีนะ ลูกแก่เอานี่วางไว้ก่อน นี่ลูกนี่บัวป่านะครับ นี่ลูกแก่นี่นี่ ลูกแก่ก็มีนะครับนี่ อ๋อนี่เก็บไปจากสองลูก สองลูกเอา เก็บไปสองลูกแล้วนะครับนี่ เอาสามลูก <coughs> นะครับ สามลูกเคลียร์ก็มันเก็บไปสามลูกวางตรงนี้ก่อน นะวางไว้ก่อน เดี๋ยวลองเก็บลูกอ่อนๆเขาดู นะมาดูลูกแก่แล้ว แก่แล้ว โอ้ นี่ มีจำแยด้วยนะนี่จำแยอยู่ตรงนี้ แต่จำแยอย่างนี้นะเราเก็บได้ เพราะมันยังไม่แก่ โอ้ไม่ใช่จำแยครับ นี่ เขาเรียกถั่วป่า ถั่วป่าไม่รู้กินได้เปล่าคล้ายๆจำแยแต่เป็นถั่วนะ ตระกูลถั่ว นี่ ไม่รู้กินได้เปล่า อย่าดูลูกนี้ไปสักลูกนึง แก่แล้วนี่ดีกว่าลูกบุญบุญบุญ นะแก่ ไหนลูกถ้า ถ้าลูกนิ่มๆนี่แกว่าแก่ ถ้าลูกแข็งๆยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวลุงดำจะเก็บไปแค่ลูกเดียว เด็ดไม่ให้ ไม่ให้รังมันขาดนะครับนี่บวบ มันเป็นอะไรที่แปลกๆนะ ใครเคยเห็นบวบป่าไหม นี่มาดูกันของจริงนะครับนี่จริง นะแต่ลูกเล็กๆจะไม่รู้กินได้เปล่าต้องถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนี่ลูกเขา ลูกหนึ่งประมาณอยู่ในฝ่ามือผมเล็กๆอ้วนๆสั้นๆนะครับนี่ เออแปลกดีแต่ไม่รู้ชาวบ้านเขาว่าไง ขึ้นตามวันธรรมชาติวันนี้ลุงดำก็เห็น เห็นแบบฟุกๆนะครับนี่ เห็นเต็มเลย นู่นก็มีในนู่น อยู่นี้ประมาณสักสิบกว่าลูกนะ สิบกว่าลูกฝั่งนู้นก็มีนะครับ แต่สิ่งสำคัญลุงดำก็บอกว่า เอางี้ดีกว่า เอาไปเพาะดู เอาไปถามชาวบ้านคนแก่แถวนี้เขา รู้ไหมไอ้บวบอย่างนี้มันคือบวบอะไร นะ ว่ากินได้ไหม ใช่ไหมแล้วถั่วด้วยใส่เข้าไป นี่ โอ้เสียงดังด้วยนะ เห็นไหม สงสัยเม็ดเยอะนะครับนี่ เออ นี่ โอ้ดัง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  ไม่รู้กินได้ไหมนะเอาไปก่อนบวบป่า นะครับแปลกๆของแปลกๆบวบป่าขึ้นตามป่า แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า ลุงดำยังไม่เห็นนกหนูกินเลย ถ้านกหนูมากินเสร็จแล้วคนก็กินได้ แต่นี้ยังไม่เห็นรอยกัดเลยนะ เขาบอกเข้าป่าเข้าไรนะ เข้าไปแล้วว่า เห็ดเหมือนกันเห็ดหรือ อะไรที่นกหนูกินได้คนกินได้ ถ้าตราบใดถ้านกหนูไม่กิน คนก็อย่าไปกิน ตายนะครับนี่ นะครับ ตายเพราะ ร่างกายต่อต้านไม่ได้ นะมันอาจจะมีพิษ นะอาจจะมีพิษหรือมี มีพิษหรือมีอย่างอื่นนะกินแล้วคันคอแบบแบบบอนแบบกระบุกเลย กินแล้วคันคอบางทีก็มีพิษเยอะ นะมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาด นี่ ต้องไปหาถามผู้เชี่ยวชาญเรื่อง เรื่องพืช สั่นนี้ดังแก๊กๆมา อันนี้ก็ดังอย่าลุงดังเก็บไปหน่อยทิ้งไว้ตรงนี้อีกแค่ไปสิบสิบลูก เดี๋ยวเขาจะเจริญงอกงามไปตามธรรมชาติ ถ้าเราเด็ดมาหมดปั๊บ เดี๋ยวเขาก็สูญพันธุ์ สูญพันธุ์จากตรงนี้นะอยู่ที่ลุงดำไม่สูญพันธุ์แน่นอน สูญพันธุ์จากตรงนี้นะ แต่ลุงดำปลูกแต่ให้เขา อยู่ต่อนี่ก็หนามพุงดอ นะหนามพุงดอ แถวคำพูดของชาวบ้านนะ แต่ถ้าตำแล้วเรามันจะเป็นหนองเพราะเขาว่า ปลายหนามมันจะมีพิษนะ เข้าไปทรงเดชตำอีก อันนี้ก็ลกหนูของน้ำอยู่นี่ วันนี้ลุงดำก็ฟุกฟุกที่เจออะไรฟุกฟุก นะมาเจอแบบดูมาฟิตมาเจอนี่ ให้นี่ตำลึงป่าตำลึงบ้านคล้ายๆกันพันธุ์เดียวกัน อะไรเกิดจากป่าก็มาปลูกที่บ้านตำลึงเห็นไหมปลูกตำลึง อันนี้ลูกสุกแล้ว อันนี้ลูกเห็นไหม ลูก นะ เออ เดินไปเดินมาเผื่อจะมีอะไรสักอย่าง ไม่มีเลยเป็นแค่นี้ วันนี้ลุงดำพามาดูบวบ ป่านะครับนี่ เดี๋ยวหาผู้เชี่ยวชาญมากินได้ไหม นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับบวบป่าครับ